วันนี้พี่ซีจะมาสุ่มไก่ตันเผ่า V สี่ งบ สี่สิบเก้า บาท เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เผ่า V สี่ จริงไหม การันตี หกถึงเจ็ด หมัดเลยนะทุกคน สุ่มดาบคู่ แต่ว่าการันตีหมัดก๊อตแล้วก็สุ่มเผ่านะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่า สี่สิบเก้า บาท เดี๋ยวมาดูราคาขายก่อน ตอนนี้ไก่ตันเผ่า V สี่ ขายในราคา แปดสิบเก้า บาท หกสิบเก้า บาท แล้วก็ เก้าสิบเก้า บาทนะทุกคน ไม่นับเผ่าไซกับเผ่ากูนะเป็นเผ่าพิเศษร้อยกว่าบาท เพราะว่าตอนนี้มันลดล้างสต็อกอยู่ เอาเป็นว่า สี่สิบเก้า บาท ถ้าเราได้ในราคา เก้าสิบเก้า แปดสิบเก้า แปดสิบเก้า เนี่ยเราจะคุ้ม แต่ว่าถ้าได้ หกสิบเก้า เนี่ยอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่เพราะว่าเป็นเผ่ามิงโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เผ่าอะไรเออแต่ก่อนอื่นร้านพี่มีไก่ตัน blox fruit ไก่ตันเผ่า V สี่ ไก่ตัน All Star แล้วก็ตัวละคร map ส้มขายนะ แล้วก็มีบริการกด game pass rate แปดนะ กดผลปีศาจรับฟาร์มด้วยนะทุกคน map All Star map blox fruit ก็มาดูได้นะทุกคนฝากร้านพี่ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าพี่มาแจกโค้ดคลิปที่แล้วแจกไปแล้วคลิปนี้เลยไม่ได้แจกหรือไปกดติดตามเพจพี่ก็ได้นะ DDEEDSHOP คนติดตามหมื่นกว่าคนมีเครดิตแจกฟรีตลอดโอเคเรามาสุ่มไก่ตันกันเลยนะทุกคนก็อันนี้คือไก่ตันที่พี่มีขายนะน้องๆก็ช่างมันนะตอนนี้พี่จะมาสุ่มอันนี้นี่นี่มีรีวิวด้วยทุกคนดูรีวิวนะครับนี่นะคนที่เขาได้ไปก็ได้เป็นเผ่า V สี่ นะทุกคนแต่ทำไมมันไม่เห็นว่าเป็นเผ่า V สี่ วะที่จริงมันต้องได้เผ่า V สี่ เนี่ยพี่เป็นคนแจกเองกับมือโอ้โหคนนี้ได้ผลอย่างโหดทุกคนเนี่ยก็จะมีรีวิวให้ดูนะน้องๆอ๋อพี่รู้แล้วที่ที่เขาเนี่ยทุกคนเห็นไหมมันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ช่องแล้วเป็นช่องบวกเนี่ยคือในมือถือเนี่ยมันจะเห็นแค่สี่ช่องแต่ในคอมอ่ะมันจะเห็นหลายช่องมันเลยเห็นเลยว่าเป็นเผ่า V สี่ แต่เนี่ยมันเป็นเผ่า V สี่ นะทุกคนพวกเนี้ยเนี่ยเห็นว่าเผ่าปลาแต่ว่ามีสี่ช่องเป็นเผ่าปลาโอเคมาพี่ซื้อมั่งพี่อยากรู้พี่จะคุ้มแบบนั้นไหมพี่จะคุ้มไหมพี่จะคุ้มไหมซื้อแล้วก็ได้ไก่ตันมาเลยนะทุกคนเอาเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยนะเข้าเกมมาเลยนะทุกคนมาดูกันเฮ้ยพี่ได้เผ่าเงือกว่ะโอ้โหแต่หมัดพี่ได้เดี๋ยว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 พี่ได้เผ่าเงือกครับทุกคนเผ่า V สี่ เผ่าเงือกไม่รู้ว่าขั้นอะไรนะทุกคนแต่เป็นเผ่าเงือกนะครับแล้วก็มีหมัด shark นะแต่ที่จริงอ่ะมันน่าจะต้องเป็นหมัด god นะแต่ว่ามันไม่ได้ใส่ไว้นะทุกคนคือมันมีนะครับแต่ว่าพี่พี่ก็ใส่ไม่เป็นว่ะเอาเป็นว่าถ้าใครใส่ไม่เป็นเนี่ยทักมาถามแอดมินพี่นะทุกคนแต่รหัสที่การันตีหกหมัดขึ้นไปเนี่ยก็จะมีหมัด god แน่นอนนะก็มาดู item กันนะครับอุ้ยมีดาบคู่โอเด้งด้วยทุกคนโอ้โหโคตรคุ้มมีดาบคู่โอเด้งมีหมวกนะครับเอออุ้ยมีเฮ้ยมีผลแมมมอสมีผลผลพระโคตรคุ้มอ่ะทุกคนโอ้โหคุ้มจัดอ่ะมีหมวกกระจกด้วยนะทุกคนก็คือทำเผ่า V สี่ แล้วนั่นเองนะครับอุ้ยมีเงินม่วง แปดหมื่น อย่างนี้เอาไปทำเผ่าขั้นสิบได้เลยนะทุกคนโคตรคุ้มเอ้ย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 มัน skip บอกมัน skip บอกบวกแม่งเลยดิพีพีแม่งเลยทุกคนมามาดิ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 เฮ้ยไปไหนหรอวะไปไหนหรอวะนี่ไงมาดิครับก็มาดิครับอุ้ยอุ้ยพี่โดนว่ะน้องๆเหมือนพี่โดนเดี๋ยวพี่ต้องเปิดหาคีย์ก่อนพี่ต้องเปิดหาคีย์ก่อนไอ้ไงเฮ้ยมันโปรเปล่าวะทำไมมันเก่งอย่างวะน้องๆครับไอ้นี่มันโปรหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูดิมันตามพี่ไม่หยุดเลยมันตามพี่ไม่หยุดเลยครับทุกคนมันตามพี่ไม่หยุดเลยโอ้พี่ตายมันตามพี่เฮ้ยมันมันมันโหดจังอ่ะมันโปรเปล่า
What? What the fuck?
เออทุกคนดูดิมันหายไปแล้วแสดงว่ามันโปรนะครับพี่ไม่ได้อ่อนนะครับแต่ว่ามันน่าจะโปรนะครับน้องๆไม่ใช่ไอ้นี่เนาะเออมันหายไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยมันมาไวมากแล้วมันก็ไปไวมากมันน่าจะสคริปต์หรือเปล่าวะไอพวกไก่ใช้สคริปต์นะครับน้องๆโอ้โหถ้าไม่ใช่สคริปต์มันต้องขี้ไม่ได้นะครับน้องๆก็ใครอยากจัดไก่ตันตามนะครับทุกคนก็ฝากร้านพี่ด้วยนะ DDEEDSHOP นะครับทุกคนใครอยากสุ่มเผ่า V สี่ ก็งบสี่สิบเก้าบาทคุ้มๆนะครับน้องๆไปจัดกันได้ฝากกดติดตามช่องพี่ด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะมาแจกเครดิตฟรีนะครับทุกคนให้ไปใช้ในร้านพี่นะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย